ดอกบัวสวยจังเลย นี่คือทุ่งบัวนะคะ อยู่ข้างๆหมู่บ้านทานธนาที่สุรินทร์นะ ก็ไปทางไหนก็เจอน้องวัวอีกแล้วนะคะ น้องวัวอยู่ข้างๆ คนเลี้ยงวัวเยอะ ตอนนี้ราคาของวัวก็ ตกต่ำมากๆเลยนะคะ แต่ทุกคนก็ต้องดิ้นรนสู้ต่อไป นะ โอ้ยบรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ ชอบมากๆ บัวมีแต่ดอกใหญ่ๆ สี บานเย็นเข้มก็มี สีชมพูก็มี ค่ะ นั้นก็ต้นไผ่นะ ช่องของเราก็เน้นความเขียว สวยสดงดงามธรรมชาตินะคะ เน้นความสวยงามของธรรมชาติแล้วก็ ดอกไม้นะคะ เพราะตัวเราเองไม่ได้ทำนา เราเลยไม่ได้มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับการทำนา นะ แต่เราเป็นคนที่อดีตเป็นชาวนา แล้วก็ชอบเรื่องราวของทุ่งนามากๆ โอ้ย สวยสดชื่นเลย นี่ต้นโพนะคะ แล้วก็ดูทางโน้น ใหญ่มากเลย ต้นก้ามปู มีประโยชน์มากๆ ใบของเขาถ้าร่วงมาเนี่ย เราจะ ใช้ทำเป็นปุ๋ยได้เลยนะคะ สุดยอดมากๆเลย <laughs> มีคนมองแล้วก็ยิ้มที่เราถ่ายคลิป <laughs> อันนี้ทางด้านนี้ ที่มองเห็นไกลๆนั้นนะคะ ก็คือกระเฉดน้ำนั่นเอง แต่เราไม่กล้าลงไปหรอกค่ะ เรากลัวเจองูเงี้ยวเขี้ยวขอค่ะ นี่ ตรงนี้ก็มีต้นแค นะ นี่ก็มีต้นบอนเยอะแยะเลยบอน บอนอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตรงนี้เป็นชุมชนสีโพทอง ดูสิ โอ้ยมะเขือเด้นั่นน่ะ มะเขือ ออกลูกใหญ่ๆเลย ไหน นี่ไง มะเขือ ไม่รู้จะมีใครมาเก็บไหม เอ้า วัวเห็นเรา สงสัยหิวน้ำ วัวนะคะ พี่อู๊ดเคยเลี้ยงวัวในอดีต อุ้ยเวลาเขาหิวน้ำนะ เขาจะตะโกนร้อง โบ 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 <laughs> ร้องใหญ่เลย ร้องเก่งมากๆนะคะ ก็อดีตคนเลี้ยงวัว แล้วก็เป็นชาวไร่ชาวนา แต่ก่อนเดินตากแดด หาบน้ำไปให้วัวควายที่ผูกไว้กลางทุ่งนาค่ะ โอเคนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ ยังมีต้นกล้วยแล้วก็มี มีต้นกล้วยมีหัวปลีด้วยเด้นั่นน่ะ แค่นี้ก่อนนะ หมาเล็งพี่แล้ว <laughs>